สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูรถกระบะนะครับวันนี้เป็นคิวของ Mitsubishi Triton นะครับ GLX ปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำร้านก่อนนะครับ ทางร้านนะครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับทางร้านเปิดให้บริการมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ ร้านอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับอยู่ตรงข้ามกันกับวัดหลวงนะครับ มาไม่ถูกยังไงก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม ทางร้านนะครับรับประกันรถนะครับไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากซื้อแล้วนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับมีชนมีคว่ำทางร้านยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับผมแล้วก็รับประกันราคานะครับว่าถูกที่สุดติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะครับอ่ะสำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi All New Triton นะครับ สองจุดสี่ GLX นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า ปี หกสอง นะครับคันนี้นะครับราคาขายนะครับ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน คันนี้รถเพิ่งมาเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับแล้วก็ รถยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้เก็บรอยนะครับก็จะมีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับโฉมหน้าใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ พาดู ทุกจุดนะครับที่จำเป็นนะครับ เป็นรถมือสองนะครับผมจะพาดูนะครับว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับจุดที่เราต้องสังเกตมีตรงไหนบ้างนะครับอ่ะ ด้านหน้าก็จะมีรอยถลอกนิดนึงนะครับผม นิดนึงนะครับส่วนเรื่องการใช้งานนะครับผมจะไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าให้ลูกค้าศึกษาต่อนะครับเพียงแต่ว่ารถเนี่ยสภาพเดิมนะครับต้องดูยังไงนะครับผมจะพาดูแบบนั้นนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับสีมีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับกันชนหน้านะครับแล้วก็ที่ซุ้มล้อด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ล้อหน้าซ้าย นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ จะพาดูช้าๆนะครับ คันนี้สภาพเดิมนะครับ รับประกันไม่ชนไม่คว่ำนะครับมีบัตรรับประกันให้มีชนมีคว่ำยินดีรับคืนนะครับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ล้อแม็กนะครับ แม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับมาพร้อมกับยางสอง ห้า ห้า ห้าสิบ สิบแปดนะครับ แม็กก็ถือว่าโอเคนะครับสวยนะฮะลงตัวนะครับดอกยางเหลืออีกเยอะนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ รถวิ่งไม่กี่หมื่นโลนะครับคันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับ วนให้ครบหนึ่งรอบแล้วก็จะพาดู ว่า รถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ต้องดูจุดไหนยังไงบ้างนะครับ ถลอกนิดหน่อยครับคันนี้นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ GLX นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สวยมากครับคันนี้ใส่แม็กมาลงตัวนะครับ รถไม่ได้โหลดนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ไม่ได้โหลดนะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ พาดูรอบๆนะครับ สีสันก็ถือว่าสวยงามนะครับ รอยถลอกมีนิดเดียวนะครับ พาดูช้าๆนะครับ ชัดๆนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ หน้าหล่อมากครับคันนี้หน้าหล่อมากนะครับ Mitsubishi คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูนะครับว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ที่ผมพาดูทุกคลิปนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับผม บางเดิมนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับ บางเดิมนะครับ บางเดิมมากๆนะครับ สีเดิมนะครับ ประตูซ้ายนะครับ พาดูรอบๆแล้วก็ จะพาดู ทุกบานนะครับ ประตูทุกบาน นะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมนะครับ น็อตเดิมไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ ทุกจุดนะฮะ ประตูนะครับ เดิมทุกจุดครับ นะครับ เม็ดอาร์คนะครับจุดสำคัญนะครับ ซีลนะครับไม่เคย ทำเลยนะฮะเล็บจิกเป็นรอยนะครับ ทางร้านรับประกันนะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับมีบัตรการันตีให้มีชนมีคว่ำยินดีรับคืนนะครับมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ผมมีบริการส่งด้วยนะครับมีบริการส่งฟรีนะครับ สนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับ มีบริการนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ ไม่เคยทำนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับบางๆเลยครับ นะครับอันนี้ฝั่งแคปซ้ายนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับน็อตแคป ฝั่งซ้ายนี่ผ่านเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี บริษัทนะครับกู Inspection นะครับที่มาร่วมรับประกันให้ด้วยนะครับว่ารถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำนะครับ เห็นไหมฮะน็อตไม่เคยขันเลยครับ ทุกจุดนะครับ แต้มโรงงานอยู่ครบ นะครับ ตัวล็อกนะครับ ไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยนะครับ ภายในยังไม่ได้แกะเลยครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ ใหม่มากๆนะครับ สันกระบะนะครับ สวยงามนะครับ ไม่เคยขันไม่เคยเคาะไม่เคยทำสีนะครับ เดิมนะครับคันนี้บางๆทั้งคันนะครับ ที่เคาะนี่คือเคาะให้ฟังเสียงว่ามันบางนะครับอ่านี่ก็มาดูฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็น็อตเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เหล็กบางนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซีลนะครับ อยู่ครบนะครับ น็อตนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ถือว่าสวยงามมากนะครับคันนี้ รถเดิมนะครับ รับประกันนะครับ ราคานะครับก็เป็นราคามือสองนะครับ ซื้อได้ในราคามือสองสภาพให้ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกการใช้งานมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ หรือจะ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ไฟท้ายเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ยกเว้นล้อนะครับ คันนี้เป็นล้อมาใหม่นะครับ ยางใช้ได้ยาวๆนะครับ แม็กสวยเลยนะครับ แม็กกับน็อตล้อเปลี่ยนใหม่นะครับ มาดูฝั่งขวานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีดึงนะครับ ก็ใช้ทั้งสี่เลยนะครับ ค่อยๆนะครับ ดึงแบบนี้นะครับ ท่านไปดูรถที่ไหนก็ดึงเลยนะครับ ขออนุญาตเขานิดนึงนะครับ ขอดึงดูหน่อยนะนะครับ อันนี้ผมก็ดึงให้ดูเลยนะครับ คือรถถ้าไม่ชนไม่คว่ำนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ จะต้องบางเดิมนะครับ ไม่มีการเคาะทำสีนะครับ ภายในก็จะมองเห็นแบบนี้นะครับ เหล็กก็จะเป็นบางนะครับ ไม่เคยเคาะ ไม่เคยพ่นสีใหม่นะครับ จะต้องบางๆนะครับทุกจุดนะครับ น็อตนะครับ ไม่เคยขัน ไม่เคยขยับนะครับ ทุกตัวนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ อ่า สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบนะครับ รุ่นนี้นะครับ บาร์โค้ดนะครับ อยู่นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลขคัสซีนะครับ จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย อ่า นะครับ ชัดเจนนะครับ พาดูทุกจุดนะครับ สบายใจได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ ทางร้านรับประกัน มีบัตรการันตีให้ ไม่ชนไม่คว่ำ ไม่ชนไม่คว่ำ รับคืนแถมอีก หนึ่งแสนบาทนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ภายในสวยมากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียง แล้วก็ดูหลังคากันก่อนนะครับ มีรอยเจิมมานิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ เบาะแคปไม่ขาดนะครับ สวยงามมาก พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ โอเค ปีรถนะครับ ชึบ ยอดนะครับ คันนี้นะครับ จดทะเบียน สิบสอง พฤศจิกายนปี หกสอง นะครับ ปลายปีนะครับ ปลายปี หกสอง นะครับ รุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับผม สองจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ครับ พวงมาลัยก็มีมัลติฟังก์ชันนะครับ เร่งเสียงลดเสียงจูนขึ้นได้นะครับ ฟังเสียงนะครับ แอร์เย็นนะครับ ใช้ได้ ไมล์แท้นะครับผม สองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด กิโล ไมล์สองหมื่นโลนะครับ ไมล์สองหมื่นสามพันนะครับ ไมล์แท้แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ ขออนุญาตดูคูณแป๊บหนึ่งนะ
เราก็พยายามติดตามข่าวต่างๆที่คิดว่า
แล้วก็เปิดนานเดี๋ยวมีเพลงจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม อนุญาตปิดไปก่อนนะครับ ให้ดูภายในนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ เย็นมากๆนะครับ เป็นของแท้นะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ ไมล์แท้นะครับ รับประกันไม่ชนไม่คว่ำ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องห่วง อยู่ที่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ ผมพาไปดูเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับ จะได้ดูด้วยว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เดินเรียบไหมนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็เดินเรียบนะครับผม ถือว่าพร้อมใช้นะครับคันนี้นะครับ เดินเรียบเลยนะครับ อ่ะรถรับประกันนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ จุดสำคัญนะครับ ก็ดูที่แก้มนะครับ ซ้ายขวานะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับคานหน้านะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกตัวนะครับน็อตทุกตัวนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่า คิว ซี นะครับ มาร์คโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ แบบนี้ นะครับ ค่อยๆดูนะครับผมจะค่อยๆถ่ายให้ดู ละเอียดนะครับ มาร์คโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับผม เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ปกติดีเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก่อนออกนะครับ ทางร้านดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับคันนี้ท่านจะได้เบรก เอ บี เอส ไปด้วยนะครับ อ่า ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ แห้งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ แห้งมากๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้มากๆนะครับคันนี้ ทางร้านดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ แล้วก็ยังมีการรับประกันนะครับ ผมยังมีการรับประกันตัวเครื่องยนต์นะครับ เกียร์เฟืองท้ายให้อีกนะครับ สองหมื่น โลนะครับ หรือหกเดือนนะครับ ทางร้านมีบริการ ทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ ตัวรถเรารับประกันไม่ชนไม่คว่ำมีบัตรการันตีให้นะครับ หากมีชนมีคว่ำนะครับ แม้แต่คืบเดียวนะครับ ทางร้านยินดีรับคืน พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับผม ชึบ นะครับ สวยมากๆครับคันนี้ Mitsubishi อ่า Triton นะครับ อ่ะ นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ดูนะครับผมแล้วก็สนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถนะครับทักหรือโทรสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างในแถบสีเหลืองนะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ทางร้านนะครับมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ และมีบริการส่งฟรีด้วยนะครับ หากท่านสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ หรือท่านมีญาติพี่น้องนะครับ ที่กำลังสนใจกำลังมองหารถอยู่นะครับ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้ญาติพี่น้องของท่านดูได้นะครับ หากสนใจนะครับ ก็ สอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ